สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า เป็นวันพระนะคะ วันนี้เราก็มาทำวัดเย็นกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอาหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง อาหังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตอนนี้วันนี้เราก็จะมาสวด พระคาถาบท พระคาถามหาจักรพรรดินะคะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสตุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิจฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติ ชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระทาสี วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ เป็นพระคาถาเงินล้านนะคะท่านผู้ชม สาธุ สาธุ สาธุจ้า